งั้นเราลงลงไปตรงๆเลยไหมเออแล้วก็หลบแบบนี้ปึ๊บ yes โอ้ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะฮะอยู่สุดการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมกับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้แล้วก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นกระโดดกันนั่นเองนะครับแต่ว่ากระโดดภายในวันนี้จะแตกต่างจากกระโดดในรูปแบบเก่านั่นเองนะครับถ้าเกิดกระโดดที่เราได้ทำการกระโดดมานะฮะอันนั้นเขาเรียกว่า parkour นะครับแต่ในรอบนี้เราจะมาเล่น dropper นั่นเองนะฮะ dropper นี่เป็นเหมือนกับว่ากระโดดจากที่สูงนั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องลงจุดที่เขาได้ทำการ mark ไว้นั่นเองซึ่งการกระโดดในรูปแบบนี้เราเคยเล่นไปแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูคลิปกระโดดคลิปที่แล้วนะครับสามารถทำการกดกลับบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู map กันดีกว่าว่า map มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอุ้ยมีม้าด้วย <laughs> มีวัวด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหมีแกะมีหมูอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับโอเคอันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะ ultimate ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ulti เอ่ออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วเขียนว่า dropper นั่นเองนะครับด้านหลังมีการบอกเครดิตนะครับผมว่าผู้สร้างเนี่ยชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับด้านซ้ายมือเขาเขียนว่า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ นั่นเองซึ่งตอนนี้ตัวเกมที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง นั่นเองนะครับโอเคฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะน่าจะมีแค่ตรงผงตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยดีกว่าปึ๊บโอเคอ่ารู้สึกว่าเหมือนมีการแหลกๆกันเกิดขึ้นด้วย <laughs> เอาเป็นว่าเราปรับระยะเนี่ยสักประมาณเอ่อสิบหกเหมือนเดิมแล้วกันเนาะเออเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับโอเคเข้ามาดูซิว่ามันมีทั้งหมดกี่รูปแบบฮะคุณผู้ชมมีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้มีแปดนะฮะอันนี้เป็นอันแรกเลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มีคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมเลยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะไป map แรกกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมอืมเลเวลหนึ่ง easy ปึ๊บอ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะมีหลุมเหรอคือเราสามารถเลือกได้เหรอว่าเราจะลงหลุมไหนนะฮะมันมี easy normal แล้วก็มี hard นั่นเองนะครับตรงนี้เขามีข้อความเขียนด้วยนะฮะและอันนี้คืออะไรอ่ะมี skip level ว้าวแสดงว่าพวกเลเวลสูงๆนี่น่าจะยากน่าดูเลยนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าเราสามารถทำการ skip ได้นะฮะถ้าเกิด map มันยากจนเกินไปอืมหวังว่าคุณผู้ชมน่าจะดูตรงจุดนี้นะไม่ใช่ว่าผมใช้ skip ปุ๊บแล้วทุกคนก็มาด่า โอเคฮะ อ๋อ มีการระเบิดไปแล้วใช่ไหมอืม แต่ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ easy นะฮะ น่าจะเป็นไอ้ผงเขียวๆตรงนั้นนะ อืม โอ้เป็นการกระโดดที่ easy มากเลยสำหรับเลเวลแรกนะครับ โอเคครับ เลเวลที่หนึ่ง normal นะครับ เมื่อกี้เรา easy ไปแล้วเนาะ อ่า แล้วเราก็ไม่สามารถกระโดดได้แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู normal level ที่หนึ่งกันนะฮะ ไหนนะผงเขียวอยู่ไหน รู้สึกเหมือนจะอยู่ฝั่งนี้นะคุณผู้ชม ใช่ปะนี่อยู่ฝั่งนี้ฮะ อ่า หลบก่อน หลบก่อน ฮึบ ฮึบ yes โอ้โห ถือว่าผ่านมาได้อย่าง easy เลยนั่นเองนะครับสำหรับเลเวลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเลเวลที่สามนะฮะ ขอเล็งก่อนครับคุณผู้ชม น่าจะตรงนี้นะ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย แล้วลงเข้าหลุมนี้นะฮะ งั้นลองดูครับ ปึ๊บ ปึ๊บ yes โอ้โห โอเคฮะ โอ้โห เลเวลที่หนึ่งนี่ถือว่า easy มากสำหรับเราเลยนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราต่อไปที่เลเวลที่สองเลย เอ้ยนี่มันเลเวลที่ห้านี่หว่า มาครับ เรามาเลเวลที่สองกันเลยนะฮะ เลเวลนี้น่าจะเหมาะเกี่ยวกับทรายนั่นเองนะฮะ ซึ่งรูปแบบก็ถือว่าแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มี skip ด้วย โอ้ แล้วฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ ผมไม่ได้สังเกตเลยนะฮะ เหมือนจะเป็นสถานะใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นสีแดงๆนี่คือเรายังไม่ได้ผ่านใช่ไหมคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราลองกระโดดอันนี้ดูก่อนละกันเนาะว่ามันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ อันนี้ง่ายไหม เหมือนจะง่ายนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ยากอยู่ดีนะฮะ เราขอมองดูผงสีเขียวก่อนว่ามันอยู่ฝั่งไหนนะครับ เออยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอ่ะ ดูฝั่งนี้ซิคุณผู้ชม มีไหม ยังไม่เห็นผงเลยฮะ เห็นปะไม่เห็นอ่ะ ผมไม่เห็นเลยนะ ฝั่งนี้มีปะไม่มีนะฮะ มันอยู่ไหนวะ ลองผมต้องลองมองเห็นผงนั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่ปะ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 เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆนั่นไงสีเขียวฮะ โอ้ใช่ด้วยลงตรงโอ้โห กำลังจะบอกเลยว่าให้ลงตรงๆนะฮะเหมือนกับว่าลงตรงๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะ hardcore แล้วนะฮะเราต้องเล็งดีอึ๊บนี่ไงฮึบ yes โอ้ ก็ถือว่า easy อยู่เหมือนกันนะฮะถือว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับผลสรุปแล้วอันนี้จะเป็นสถานะนั่นเองคุณผู้ชม เมื่อกี้เราได้ทำการผ่านเลเวลที่สองสำหรับ easy ไปแล้วนะฮะมันก็เลยขึ้นเป็นเขียวนั่นเองนะครับส่วนสีแดงนี่ก็ยังไม่ผ่านอืมถือว่าเป็นการทำ map ที่โอเคเลยทีเดียวนะครับไหนดูซิเรามาดูเลเวลที่สองกันดีกว่าครับคุณผู้ชมโอ้ยนี่นี่นี่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะเข้าหลุมนี้ได้นะฮะถ้าเกิดเรามีความสามารถพอนะต้องได้ดิวะนี่ไงนี่นี่ yes <laughs> โอ้ยถือว่า easy นะฮะเดี๋ยวก่อนนะทิ้งบล็อกก่อนครับคุณผู้ชมอ่าต่อไปเป็นเลเวลที่สองที่ hard นั่นเองนะฮะก็ระดับยากสุดเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวนะขอหามองผงก่อนฮะเอผงอยู่ไหนวะทำไมรอบนี้มันมืดไปหมดเลยอะคุณผู้ชมเอมันไม่เห็นเลยอะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันไม่เห็นเลยงั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มลงไปดูแล้วกันเนาะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะฮะฮึบอือหือเหมือนกับว่าจะติดนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าจะติดเหมือนกับว่ากระโดดลงไปแล้วแล้วเราก็ต้อง move ไปข้างหน้านะฮะอย่างนี้ใช่ไหม move เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย shit เห็นแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเออคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมนะเฮ้ยมันต้องอยู่ตรงนี้นะฮะแน่นอนเลยครับถ้าเกิดเราลงฝั่งนี้ไม่ง่ายกว่าหรอ ใช่ปะเนี่ยเออฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่านะฮะแล้วก็นะเล็งก่อนครับคุณผู้ชมปึ๊บลงอย่าง easy ฮะอึ๊บอึ๊บโอ้ ติดทั้งล่างด้วยนะฮะติดชั้นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบเดี๋ยวกันนะฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคครับฝั่งตรงข้ามนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันมีการหลอกล่อฮะเอาเป็นว่าเรามาด้านหน้านี้ดีกว่าเนาะอืมเฮ้ยฮึบฮึบ yes โอ้โห เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองลงดีๆก่อนนะฟืบนี่ไงปึ๊บขยับมาขยับมาอุ้ย อีกนิดเดียวอืออีกแค่นิดเดียวเองฮะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บขยับเริ่มขยับแล้วฮะฮึบ yes อุ้ยยากขนาดไหนเราก็ผ่านมาได้นะฮะโอ้โอ้นี่เลเวลที่สองใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โหมันค่อนข้างจะ hardcore เลยทีเดียวนะครับมาเลเวลที่สามกันเลยฮะอ่าเลเวลที่สามสำหรับ Easy นั่นเองนะฮะสำหรับแบบนี้ดูแล้วเหมือนอยู่ใน Nether เลยนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ skip level นี่ก็ถือว่ามีทุก map เลยนั่นเองนะฮะก็อาจจะได้ใช้นะฮะดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้เขาคงไม่น่าจะทำออกมาจริงไหมเออปึ๊บ move move ตรงนี้ move อุ้ย shit โดนอะไรวะ <laughs> โดนอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเหมือนจะผ่านแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทางไหนเนี่ยโอ้ตายนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมก็โดดลงไปผมไม่ได้ดูด้วยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เหมือนกับว่าจะเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคฮะนี่ตรงนี้ฮึบฮึบ yes โอเคฮะไปเลเวลที่สาม normal กันเลยนะฮะโอเคอันนี้เขาอ่านว่า medium อะสรุปจะเอา normal หรือ medium <laughs> โอเคฮะผมขอหาผงสีเขียวก่อนนะอืมเหมือนจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะทำไมผมไม่เห็นผงเขียวเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นเลยอะ ไม่มีเลยอะคุณผู้ชมเฮ้ยไม่เห็นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเราต้องลงเสี่ยงโชคแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเอ่อฝั่งนี้แล้วกันเนาะรู้สึกว่าฝั่งนี้จะลงได้เยอะที่สุดเลยนะฮะงั้นเราลงแล้วกันฮึบนั่นไงนั่นไง yes โอ้ ถือว่าเป็นการมองเห็นที่กว้างไกลเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการลง mod Optifine นั่นเองนะครับชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มีการสุ่มแบบนี้นะฮะเอาด้านไหนดีขวาร้ายซ้ายดีงั้นซ้ายแล้วกันฮะฮึบอุ้ยโอเคซ้ายดีฮะซ้ายดีซ้ายดีซ้ายแล้วขวาดีไหมคุณผู้ชมอ่ะซ้ายซ้ายแล้วขวาฟึบโอ้โห ซ้ายแล้วขวาไม่ได้งั้นลองซ้ายซ้ายก่อนแล้วกันเนาะเออลองซ้ายซ้ายก่อนนะฮะปึ๊บอ้าว มันไม่ใช่ด้านเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ ซ้ายซ้ายต้องลงด้านนี้เหรอแล้วก็ด้านหน้านี้ป่ะอ๋ออืมซ้ายซ้ายฮะน่าจะเป็นซ้ายซ้ายขวานะในความคิดของผมนะเพราะว่าแมปมันก็ชอบทำแบบนี้อยู่แล้วนะฮะปึ๊บเนี่ยตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอาใหม่เอาใหม่ซ้ายซ้ายขวานะคุณผู้ชมซ้ายซ้ายขวา <laughs> ไม่ถึงเว้ยเฮ้ย ซ้ายซ้ายขวา อ้าวขวาไม่ใช่ฮะ แสดงว่าต้องเป็นซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โห ซ้ายซ้ายอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห แม่งจะ hardcore <laughs> มันจะ hardcore ไปไหนวะฮึบฮึบอย่างเงี้ยนะโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ ฟืบฟืบฟืบโอ้ มึงจะทำร้ายกันไปแล้วนะ โอ้โห อีกแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ติดอันดับที่สองอีกแล้วฮะ นี่เราได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ กระโดดไปกระโดดมาได้ไอเทมด้วย <laughs> น่าจะเป็นไอเทมที่มันระเบิดได้นั่นเอง yes โอ้โห แม่นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะฮะสำหรับเลเวลที่สามนั่นเอง ก็บอกได้เลยครับผมว่า easy <laughs> หลังจากที่ผ่านมาแล้วก็ต้องบอกว่า easy นั่นเองนะฮะ โอเค ต่อไปเลเวลที่สี่นั่นเองครับคุณผู้ชม อืม สวัสดีจ้า รู้สึกว่าเลเวลนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกอิฐนั่นเองนะฮะ อืม ก็ถือว่ารูปแบบแบบก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ easy สิ โอเคครับ easy อ๋อ เป็นระบบ redstone นะฮะ ลงตรงๆนี้ easy เลยเนาะ ปึ๊บ อย่าพลาด โอเคครับ ก็ถือว่าได้อย่าง easy เลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ medium นะฮะ หรือว่า normal นั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ข้อความจงออกไป ตรงนี้ ลงนี้ได้ ลงนี้ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ฟืบ โอเคครับ ถือว่า easy อยู่ ต่อไปเป็น level hard นั่นเองนะฮะ อืม น่าจะตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชม ได้ปะเหมือนผมกลัวที่จะมีบล็อกหลอกสีแดงนั่นเองนะฮะ ไม่รู้กันว่าใช่ไหมอ่ะเราลองลงตรงๆดูฮะ ไม่แน่มันอาจโอ้นี่ไง นะฮะ เหมือนกับว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปข้างหน้ามากขึ้นนะฮะ เอาใหม่นะปึ๊บ นี่ไง เออ มันต้องลงตรงๆเลยนะครับ เอาใหม่นะ ต้องลงตรงๆใช่ไหม ต้องอึบอึบอึบ yes <laughs> เลเวลที่สี่ก็ผ่านพ้นมาอย่างง่ายดายเลยนะฮะ บอกได้คำเดียวแล้วผมว่าเลเวลที่สี่นี่ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเลเวลที่สามนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเลเวลที่ห้านะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้เหลือแค่สี่เลเวลเราก็จะชนะแล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับเลเวลนี้นี่ค่อนข้างเหมือนอยู่ใต้น้ำนะฮะ พวกบาดาลอะไรประมาณนี้ <laughs> เรามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงฮะ โอ้โห ตายแล้วฮะ อยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชม เออ โอ้โห ลงไปนี่โอ้โห มีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะ เยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวมันก็ว่าเรากระโดดลงไปแล้วเราต้องถอยหลังมานะ เราจะได้ไม่โดนนะฮะ อ่ะลองดูครับ ปึ๊บ อย่างนี้ปะ น่าจะใช่นะ yes โอเค ถือว่า easy ไปเฮ้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอทิ้งอุปกรณ์ก่อนนะฮะ ต่อไปดูที่ normal อืม normal ก็ถือว่า hardcore เลยนะฮะ normal เดี๋ยวก่อนนะ ผงอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า โอเคครับคุณผู้ชม ผงอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ลงนี้ก็ได้นี่หว่าเออ easy เลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นระดับ normal ที่ยังคุยกันได้อยู่นะฮะ ต่อไปเป็นระดับ hard นั่นเองคุณผู้ชม อื้อหือ hard มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อือหือ ระดับ hard มองไม่เห็นเลยฮะ แล้วก็นะ ระดับ hard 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 แล้วก็นะ อุ้ยไม่เห็นผงแล้ว ผงอยู่ไหนอะ โอ้ตายแล้วฮะ ผงอยู่ไหนวะเนี่ย อืม ผมคิดว่าเราลงหลุมนี้ดีไหม หรือเปล่าเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเราลองเล็งดูก่อนครับ อืมมีแม่น้ำตรงนี้เนาะเหมือนกับว่ารูไหนที่มันลงได้ไกลมากที่สุดนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนคุณผู้ชมโอเคน่าจะเป็นฝั่งนี้ที่นี่ไงอยู่นี่ฮะโหแต่ว่าก็สับหลอกเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมเอาเป็นว่าเราลงระดับนี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็วูฟมาฝั่งนี้โอ้ไม่ได้ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคเออเดี๋ยวก่อนนะงั้นเราลงลงไปตรงๆเลยไหมเออแล้วก็หลบแบบนี้ปึ๊บ yes โอ้ มันไกลแค่นิดเดียวเองคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่โดนนะฮะโหโคตรทำร้ายจิตใจผมมากเลยอ่ะโหแค่เลเวลแค่อันเดียวนะฮะโอเคเอาใหม่ ลงนี้ move move yes โอเคฮะแม่ถือว่าก็ easy อยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับเลเวลที่ห้านั่นเองนะครับต่อไปเราไปที่เลเวลที่หกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับเลเวลนี้ก็จัดอยู่ในงานคริสต์มาสนั่นเองนะฮะโอ้โอ้ลุงแซนต้าต้องเล่นผมแล้วแน่นอนนะฮะมาเป็นกล่องของขวัญเชีย <laughs> โอ้โหตายแล้วฮะคุณลุงคุณลุงอย่าเล่นผมเลยเดี๋ยวก่อนนะเราลองลงตรงนี้ดูสิเหมือนกับว่ามันน่าจะอยู่ใต้นี้นะคุณผู้ชม อืมใช่ไหมเหมือนจะใช่นะเหมือนจะนะแต่ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะฮะอืมเราลงตรงนี้ดีกว่าดูสิว่านั่นไงนั่นไงถึงไหมถึงโอ้ไม่ถึงฮะคุณผู้ชมต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งที่มันมีบล็อกอยู่เนี่ยตรงนี้อ่าผมเห็นอยู่นะฮะเหมือนกับว่าเราต้องลงหลังสีเขียวนี้นะฮะใช่ไหมใช่ป่าวะโอ้ใช่จริงๆด้วยฮะมันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะคุณผู้ชม มันอยู่ตรงกลางเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะงั้นเรามาด้านนี้ดีกว่านะฮะอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมถ้าเกิดเรากระโดดไกลขนาดนู้นน่ะอุ้ยไม่ไหวหรอกมั้งฝั่งนี้อ่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราลงฝั่งเนี้ย เออมันจะใกล้กว่าไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮึบฮึบอือหือฝั่งนี้ก็ไม่ได้อ่ะเออฝั่งเนี้ยเออดูทีว่าฝั่งนี้จะเป็นไงนี่ไงนี่ไงฟึบโอเค โอ้ โอ้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะเริ่มยากขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมรู้สึกว่า skip level ยังอยู่เหมือนกับว่า skip level นี่เราคงอาจจะได้ใช้แน่นอนเลยนะฮะต่อมาเรามาดูในส่วนของ Normal กันคุณผู้ชม ดูซิว่า Normal จะอยู่ไหนโอ้โหเป็นป่าทึบเลยอะ Normal นะฮะนั่นปะ นั่นปะไม่รู้เหมือนกันฮะซุ่มโอเคปึ๊บใช่ปะไม่ใช่นะฮะฝั่งนี้เป็นต้นไม้หมดเลยงั้นก็ต้องเป็นฝั่งนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นฝั่งนี้นะโอเคเราลองสุ่มดูฮะอยู่ไหนวะโอ้อยู่ฝั่งตรงข้ามฮะโอเคฝั่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราลงฝั่งนี้ไปแสดงว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะฮะโอ้แต่ฝั่งนี้ของเยอะมากอืมน่าจะลงประมาณนี้ได้นะน่าจะได้นะฮะลองดูซิคุณผู้ชมโอ้ไม่ได้ฮะขอให้ถึงแล้วกันเนาะเออขอให้ถึงแล้วกันนะฮะ โอเคฮึบนี่ไงอือหือ ไม่ถึงฮะ เหมือนกับว่ามันอยู่ระหว่างกลางกันนะคุณผู้ชม ระหว่างกลางก็คือตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่สามารถไปได้เพราะว่ามันมีบล็อกติดอยู่นั่นเองนะครับ หรือว่าเราต้องลงบล็อกนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมขอชี้ก่อน บล็อกนั้นเหรอ มันจะใช่หรือเปล่าวะ ลงน่ะน่ะคุณผู้ชมตรงตรงช่องนั้นเลยนะฮะ มันจะถึงเหรอ ลงตรงนั้นนะครับ เราลองเอา step เดิมดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะ ฮึบ อือหือ โอเค ลงไปแถบเนี้ยเหรอ ฟืบ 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 เนี่ย <laughs> คือแบบลงอย่างง่ายๆอ่ะ แล้วคือผมไปคิดอะไรอยู่ <laughs> โอเคฮะ เรามาระดับ hard กันเลยดีกว่า โอ้โห ระดับ hard ฮะ ระดับ hard ก็เหมือนจะไม่ง่ายนะ เนี่ยพุ่งลงไปตรงๆก็ถึงแหละ เออ โอ้โห ผมคิดว่า normal นี่น่าจะยังยากกว่าอีกนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมกระโดดไม่ถึงนะครับ โอเค เอาใหม่ แล้วก็นะ รู้สึกว่าลงฝั่งนี้ได้ใช่ไหม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ โดนบล็อกน้ำแข็งฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ บล็อกน้ำแข็งนี่ แล้วอุ้ย บล็อกน้ำแข็งนี่เริ่มจะเป็นอุปสรรคสำหรับเราแล้วนะฮะ ฮึบ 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 นี่สับขาหลอก เยี่ยม ไม่ถึง <laughs> เริ่มจะสับขาหลอกนะฮะ งั้นเรามาดูฝั่งนี้สิ ไม่ถึงเลยฮะฝั่งนี้ เพราะว่ามันจะปิดไปหมดเลย รู้สึกว่าฝั่งนี้น่าจะเข้าง่ายที่สุดแล้วนะ โอเคครับ หลบ หลบ หลบแบบดิจิตอลนะฮะ แต่มันก็ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ อืม หลบแบบดิจิตอลแล้วก็ไม่ถึงนะฮะ งั้นเราเอาใหม่ฮะ ฟึบ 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 yes โอ้โห ถือว่าเป็นการผ่านที่ค่อนข้างจะ hardcore เลยทีเดียวนะฮะ สำหรับเลเวลที่หกนั่นเอง ต่อไปเราจะไปที่เลเวลที่เจ็ดกันเลยครับคุณผู้ชม อืม เลเวลที่เจ็ดนี้ก็เกี่ยวกับขนแกะนะฮะ น่าจะใช่นะ เหมือนจะเป็นขนแกะใช่จริงๆด้วยนะฮะ เกี่ยวกับพวกใหญ่ <laughs> โอเคครับ เรามาดู easy สิ เหมือนกับว่าจะลงรูนี้นะคุณผู้ชม ใช่ไหม ลงรูนี้น่าจะ work นะฮะ เราลงไปเลย ฟืบ อือหือ มีการใช้บล็อก coal หลอกด้วยนะฮะ มีการใช้บล็อก coal หลอกด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง yes โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะ สำหรับเลเวลที่เจ็ดนั่นเอง ต่อไปเราไปดูในส่วนของ อู้ shit <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ normal กันนะฮะ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นพวกบล็อกกระจกแน่นอนเลยนะฮะ เห็นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ อืม เหมือนกับว่าเราต้องกระโดดมาฝั่งนี้ป่ะ เพราะเราเห็นมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ แสดงว่าเราต้องกระโดดลงมาฝั่งนี้ใช่ไหม โห ยากว่ะ ฮึบ อ่ะ โอเคครับ ลองลอง อือหือ เป็นการลองที่ค่อนข้างจะไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเคยกระโดดนะ ในรูปแบบนี้นะครับ โอเค ฮึบ นี่ ฮึบ พ้นแล้ว พ้น อู้ ชิต โอ้โห ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะฮะ ถือว่าเป็นการฟุกแน่นอนเลยนะฮะ โอเค แล้ว โอ้โห ตาย ตายแล้วคุณผู้ชมโอเคเอ่องั้นลงฝั่งนี้แล้วกันนะฮะเฮ้ยมีบล็อกอะไรวะโอ้ เห็นแล้วไหมฮะคุณผู้ชมมันอยู่ด้านขวามือของเรานั่นหมายความว่าเราต้องลงหลุมนี้นะฮะโอ้เป็นการลงที่ค่อนข้างจะ hardcore นี่ไงนี่ไงฟึบโอเคฮะต่อไปก็ถือว่าเป็นเลเวล final แล้วนั่นเองนะฮะนั่นคือเลเวลที่แปดนั่นเองนะครับโอ้โอ้กว่าจะผ่านมาได้แต่ละเลเวลนะฮะโอ้โหเลเวลที่แปดนี้เป็น Nether นะฮะอือหือโอเคนะฮะ Nether ก็ Nether นะครับมามาเลยฮะระดับ easy ขอให้มัน easy สมชื่อละกันนะครับรู้สึกว่าจะเห็นอยู่ฝั่งนี้เนาะอืมใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้เห็นอยู่แบบๆอะ แต่มันหายไปไหนแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเขียวๆอยู่ฝั่งเนี้ยแหละเมื่อกี้อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่โอ้ shit <laughs> ลื่นนะคุณผู้ชมโอ้โห ยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับเหมือนจะอยู่ฝั่งนี้นะฟึบนี่ไงโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะจะได้แล้วครับจะได้แล้วเรารู้จุดแล้วฮึบเรารู้จุดแล้ว yes โอ้โห easy นี่เรารู้จุดแล้วนะฮะรอไว้นะ skip level <laughs> เรากำลังจะใช้นายแล้ว เลเวลที่แปดนี่ก็เริ่มยากขึ้นนะฮะไม่เริ่มยากอ่ะมันก็ยากแล้วนะฮะเพราะมันเป็นเลเวลสุดท้ายนั่นเองนะฮะโอเคลงสับสับขาหลอก yes โอ้โห โอ้โอ้เหลือ hard นะฮะคุณผู้ชมโอ้ โอเค เอออ้าวอะไรวะเนี่ย hard ใช่ไหม แล้วให้กระโดดอะไรปุ่มเหรอโอ้โหต้องมาเจอกับ button อีกแล้วเหรอคุณผู้ชมคราวที่แล้วเราก็ parkour อะ button นะฮะรอบนี้เราต้อง button อีกแล้วนะฮะโอ้จะ button อะไรมากมายไว้เนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเราลองเล็งดูก่อนครับปึ๊บได้นะได้ฮึบอือหือได้ปะได้ไหม ได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะคุณผู้ชมโหมันเป็นการเล็งที่อึบอือหือได้ปะ ได้ไหม <laughs> ได้ปะไม่ได้อ่ะ โอ้ยมึงจะอืม hardcore ไปหน่อยวะอือหือมึงชาร์จอ้าวเฮ้ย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 อ้าวชิบหาย <laughs> มันระเบิดแล้วก็ไม่บอกคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเหอะ โอ้โห ต้องลงไปกดข้างล่างอีก เจริญพรนะฮะเจริญพรมากอึ๊บได้ไหมเหมือนจะได้ฮะได้ปะได้ปะไม่ระเบิดเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ทำงานอ้าวชิบหายชิบหายมันไม่ทำงานได้ไหม ได้หรือเปล่าเหมือนจะได้อะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเลย แต่ก็ไม่ได้คุณผู้ชม อืมฮึบฮึบโอ้โหอันนี้ถือว่าเลยมากเลยฮะ เลยเลยเลยไม่ไหวเอาใหม่เอาใหม่เล็งก่อนครับเล็งก่อนฮึบฮึบอือหือเป๊ะผมว่าชัวร์นะฮะยังไม่ระเบิดอีกทำไมผมก็มันเป๊ะวะ ผมเห็นตรงๆเลยว่าลูกศรเนี่ยมันชี้ไปที่ปุ่มเลยนะฮะอือหืออันนี้ออกข้างนะฮะเพราะว่าปุ่มเนี่ยมันจะตรงกับตัว P ผมจำได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล็งกันนะว่ามันจะตรงกับตัวไหนนะฮะฮึบอือหือเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ถือว่าไม่นับฮะคุณผู้ชม โอเค ลองดูซิว่าลูกศรมันจะตรงกับตัวอึบเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันตรงกับตัว P เลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นลูกศรเนาะก็ถือว่ามาอยู่ระหว่างกลาง P กับ A นั่นเองนะฮะโอเค ฮึบอือหือ ได้ไหมฮึบอึบโอ้โหสำหรับใครที่เอาไปเล่นนะฮะแล้วมีเมาส์ macro นี่ผมคิดว่าโคตรสุดยอดเลยนะฮะสามารถให้ตั้งให้มันคลิกขวาได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะฮะอืมของผมนี่เป็น macro นิ้ว <laughs> โอ้ย macro นิ้วนี่แม่งปวดนิ้วจริงๆคุณผู้ชมเอาเว้ยเฮ้ยโอ้โหอันสุดท้ายแล้วอะอันสุดท้ายแล้ว ปึ๊บเราลองรัวเมาส์ก่อนนะคุณผู้ชมโอเคปึ๊บอย่างนี้นะ ฟืบเข้ามาแล้วปึ๊บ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 น่าได้ไหมได้ไหมได้เหอะ yes โอ้ ได้แล้วคุณผู้ชม สุดท้ายเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง <laughs> Rainbow Dropper คืออะไรวะ อ๋อเป็นเลเวลโบนัสนั่นเองนะฮะมีการบอกด้วยว่าผลิตจากใครนั่นเองนะฮะสร้างจากใครนั่นเองนะครับโอเคโอ้โหทำไมด้านล่างมันมองไม่เห็นวะเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเลเวลโบนัสนั่นเองนะครับเราลองปรับไปสักประมาณยี่สิบสามแล้วกัน ดูซิว่ายี่สิบสามถึงไหม ถึงว่าเอ่ยโอ้สูงมากเลยเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีน้ำอยู่นะฮะเอาทีเดียวให้ผ่านเลยนะ ทีเดียวให้ผ่านเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่านโอ้โห เราไม่ค่อยได้เล็งไปด้านหน้านะฮะส่วนมากผมเล็งซ้ายกับขวานะครับโอเคเราไปด้านหน้าหน่อยๆเนาะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอือหือนี่มันก็น่าไปนะหนู <laughs> เราลองกดดูแล้วกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าดูซิคุณผู้ชมว่าจะลงไหม yes โอ้โห ห้าเคาะนะฮะรู้เรื่องเลย <laughs> Rainbow Dropper นะฮะไปแล้วจ้าอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเครดิตใช่ไหมแล้วมีการ restart ด้วยนะฮะเขาบอกว่าเราสามารถทำการให้ rate ด้วยนะฮะสำหรับ map ของเขานั่นเองนะครับอันนี้คือ rate เหรอมีสิบห้า dropper สิบ dropper นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเขาบอกว่า map อื่นๆของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคครับก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ดูคลิปนี้จนจบกับผมเป็นบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในภายตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ